สวัสดีค่ะ พบกับทาโนชินิฮงโกะภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องเดิมค่ะ Homemade Smile Video วันนี้เราจะนำอะไรนำมานำเสนอนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ ภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกเราจะนำเสนอตอนกิจกรรม ห้าสอค่ะ ใครนะคะที่ทำงานบริษัทญี่ปุ่นนะคะ ก็คงจะรู้จักกิจกรรมนี้กันดีนะคะ เพราะว่ากิจกรรม ห้าสอเป็นหลักการทำงานพื้นฐานเนาะว่าโดยปกติทุกโรงงานทุกบริษัทค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมีการทำกิจกรรมนี้นะคะ กิจกรรมนี้นะคะ ในภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่า โกเอสึคัตสึโด โกเอสึคัตสึโด นะคะ บางคนนะคะอาจจะที่ยังไม่เคยทำงานหรือไม่เคยทำงานบริษัทญี่ปุ่นนะคะ อาจจะไม่รู้ว่ากิจกรรม ห้าสอนี่คืออะไรนะคะ วันนี้เราไปทำความรู้จักพร้อมๆกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะ เรามาดูความสำคัญของกิจกรรม ห้าสอกันก่อนนะคะ กิจกรรม ห้าสอนะคะ แท้ที่จริงแล้วนะคะ กิจกรรมนี้จะเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ในการทำงาน เมื่อสิ่งแวดล้อมการทำงานดี ก็จะทำให้ระบบการทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น และเพิ่มความปลอดภัยในการทำงานอีกด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่ากิจกรรม ห้าสอนั้นมีความสำคัญขนาดไหนนะคะ เป็นหลักพื้นฐาน ถ้าเราทำตรงนี้ได้ค่ะประสิทธิภาพการทำงานแล้วก็ความปลอดภัยก็จะตามมาเองนะคะ ทีนี้เรามาดูว่ากิจกรรม ห้าสอนั้นมีอะไรบ้าง มาดูสอแรกเนาะ สอแรกนะคะ สอที่หนึ่งก็คือสสางค่ะ สสางในภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่าเซริ เซรินะคะ แล้วคำว่าเซริคืออะไรล่ะ คำว่าสสางเนี่ย สสางหรือเซริในภาษาญี่ปุ่นเราก็คือการแยกของที่ต้องการออกจากของที่ไม่ต้องการและขจัดของที่ไม่ต้องการนั้นทิ้งไปนั่นเองนะคะ คือในพื้นที่การทำงานของเรานะคะ หรือในลิ้นชักโต๊ะทำงานของเราอาจจะมีของวางเต็มไปหมดเลย คือมีของที่เราจำเป็นต้องใช้และไม่จำเป็นต้องใช้นะคะ ก่อนอื่นเราก็จะแยกให้มีความชัดเจนก่อนนะคะ และมาดูสอที่สองค่ะ สอที่สองคือสะดวกค่ะ สะดวกในภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่าเซตง เซตงนะคะ แล้วคำว่าเซตงมันคืออะไรเซตงหรือคำว่าสะดวกนะคะ คือการจัดวางสิ่งของต่างๆ ในที่ทำงานให้เป็นระเบียบ จัดวางไว้ในพื้นที่ที่กำหนด เพื่อความสะดวกในการใช้งานและมีความปลอดภัยนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ พอเราจัดการแยกของที่ใช้ไว้แล้วนะคะ เราก็เอาของที่เราจำเป็นต้องใช้ค่ะ มาวางในพื้นที่ที่กำหนดนะคะ ให้มีความชัดเจนและสะดวกต่อการใช้งานนั่นเองนะคะ และสอที่สามก็คือคำว่าสะอาดค่ะ คำว่าสะอาดในภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่าเซโซ เซโซ นะคะคำว่าเซโซคืออะไร เซโซมันแปลว่าสะอาดใช่ไหมคะคือการทำความสะอาดประจำวันนั่นเองค่ะการปัดกวาดเช็ดถูพื้นที่ปฏิบัติงานและเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆให้มีความสะอาดนั่นเองนะคะ โอเคค่ะเรามาดูสอที่สี่กันเลยค่ะสอที่สี่คือสุขลักษณะ นะคะสุขลักษณะในภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่าเซเคสึ เซเคสึ แล้วคำว่าสุขลักษณะมันคืออะไรล่ะ มันคือสภาพที่สะอาดตาถูกสุขลักษณะและรักษาให้ดีตลอดไปก็คือเมื่อกี้เราทำการสะสางสะดวกและสะอาดแล้วนะคะ ทำตรงนี้ให้ดีแล้วมันจะเกิดสุขลักสุขลักษณะที่ดีนั่นเองนะคะ และสอสุดท้ายก็คือสร้างนิสัยนะคะภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่าชิสเกะ ชิสเกะนะคะและการสร้างนิสัยคืออะไรนะคะคือการอบรมสร้างนิสัยในการปฏิบัติงานตามระเบียบวินัยข้อบังคับอย่างเคร่งครัดนั่นเองถ้าเราทำตรงนี้ได้นะคะก็จะทำให้สิ่งต่างๆนะคะติดตัวเป็นนิสัยของเราไป นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับกิจกรรม ห้าสอที่ได้อธิบายไปนะคะคงจะเข้าใจกันมากขึ้นเนาะก็ ห้าสอนะคะ โกเอส 活動 นะคะก็มีทั้งหมด ห้า หัวข้อด้วยกันก็คือสสางสะดวกสะอาดสุขลักษณะและสร้างนิสัยนั่นเองยังไงอย่าลืมนำหลักการนี้นะคะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดด้วยโดยเฉพาะคนที่ทำงานในองค์กรญี่ปุ่นนะคะก็จะมีกิจกรรมพวกนี้บางที่นะคะอาจจะไม่ใช่คำว่า ห้าสออาจจะใช้เป็นกิจกรรม สามสอหรือ สี่สอแล้วแต่องค์กรจะกำหนดนะคะแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมันก็เป็นหลักการพื้นฐานนะคะที่ทุกบริษัทจะมีการทำกิจกรรมพวกนี้อยู่แล้วนะคะถ้าหลักพื้นฐานเราทำได้ ภาพรวมอื่นๆก็จะตามมานั่นเองนะคะยังไงก็อย่าลืมให้ความสำคัญกับกิจกรรมนี้ด้วยค่ะ โอเคค่ะวันนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะวันนี้เราได้ทำความรู้จักกับกิจกรรม ห้าสอไปแล้วเนาะแล้วครั้งหน้านะคะจะนำกิจกรรมหรือหลักการทำงานอะไรของญี่ปุ่นมานำเสนอนะคะอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะที่ช่องเดิมนะคะ Homemade Smile Video นะคะและอย่าลืม Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้านะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะมาตาไอมาโช